สอเรื่องเถอะ เราสอบความฝันแล้วครับ
ค่ะ
เอ้า26ก็มัน66อยู่นั่น น้ำตัวนึงว่าท่านเอ้าคือยายตัวเถิดเรื่องเถอะ
ค่ะ
หกตัวหกสองตัวเนาะท่านสี่ท่านโอ้ยว่าแล้ว ว่าถึงน้ำมัน
<laughs> อืม
โอ้ย อันนี้คือกันน่ะ มันพูดซื้อไว้ตัวจาก200อยู่หรอก2662
อันนั้น
ก็พอถึงก็บ่ซื้อตามความฝันเจ้าของครับหามันแม่นแต่เขามันแม่นน่ะ
จ้า
เรียก ออก26ว่าซั่นเนี่ยมันได้ซื้อไว้บ่เนี่ยถามหลวงปู่หม่องเนี่ยหลวงปู่ก็เลยว่าบ่ได้ซื้อไว้บาทแล้วเลยว่าซี่ดอกเอ้า บ่ได้ซื้อไว้ก็ไปซื้อตอนก็ถือตัวซั่นไม่ ว่าซั่นบ่เอาถือจังได๋คือว่าเลขออกแล้วว่าซั่นก็เลยวาจั่งซี้
ค่ะ
ออกแล้วมันก็ถือเก่าล่ะไปซื้อเอารอดว่าซั่นเอ้า มันบอกแบบใดวะ หมายความว่าจังได๋ว่าออกแล้วก็สิคือเก่า มันสิ จังได๋วะเรื่องของเมียขึ้นมันก็ ปกติเจ้าก็ว่าบาทเนาะถ้าตีสี่เราอัน สับเปลือ สับเปลือหม้อบาท ไปตักบาทอย่างนั้นน่ะล่ะ อาเจ้าต้องตื่นแต่เด็กแต่ว่าท่านตื่นตีสี่ครึ่ง อ้าวมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เจ้ามาเนาะเลยบางทีหรอก เอาบาทพุทธนั่นพุทธนี่ล่ะมอเตอร์ไซค์พ่วงแล้วไป
อืม
เอ๊ะว่าแปลกเว้ย เนี่ย มันก็ออกได้มันก็ออกกูได้62ทีนึงมันก็ออกนี่แหละหลวงปู่ซื้อถือแล้วหลวงปู่ไปเขียนบินในส่งเขาผิด62งวดออก62ล่าง
อืมค่ะ
หลวงปู่ไปเอาบิน62บิน62ไปหาเขาหาเจ้ามือล่ะ
ว่าอันนั้น
กันนั้นนี่ของผม
ผู้ใดฮ้องบอกกับปู่เสียงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายแต่ว่าหังบ่เห็นตัว แต่ว่าหันคือจะเป็นงานบุญกันทานงานอีหยังคนหลายหลาย
อืม ค่ะ
บุญกันอยู่ หลวงปู่เลยเขาคิดว่าเฮ้ยมันเลข92เขาดังมัน6มันสิเป็น9มันสิเป็น6สิวะก็คิดเหมือนกับมันก็เคยออกกูได้26แต่ว่ามันบอกได้อัน มันเขาก็บ่รู้จักว่าสิออกตัวใดเด้เขาก็เพียงแต่ซื้อเดาไปเป็นในผู้ใดก็เดาทุกคนในประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าผู้ใดดวงดีก็ถือ
ค่ะ
เกิดออก26อีหลีนี่คนที่บ่ค่อยถือเด้เพราะว่าเลขเป็นเลขบ่ดังอ่ะ
ค่ะ
มันสิบ่ออกเลขบ่ดังเด้แต่เขาเป็น มันก็บ่แน่เด้บางทีเรากลัวว่า มันสิแม่นบ่แต่เขามันแม่นอยู่วันนี้มันสิแม่นบ่หรือกูให้คิดว่าจังซี่
อืม
ไม่ มันบ่รู้หรือว่าที่ออกตัวใดอันสทหรือว่า อัน อะไรอื่นหลงลุงเนาะหลงลุงมันเขาให้2หลัก10ล่างว่าซั่นเอ้า ก็2หลัก10ล่างก็เข้ากันพอดีสท26แล้วจังซี่ดอก คันผู้ใดบักซื้อรถก็ซื้อ25 26 สองตัวแล้วจังซี่ดอกแต่ก็ฝันได้26ตัวเดียว แต่สิซื้อตัว26ตัวเดียวนี่ล่ะข้างล่าง เพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่า ฝันได้ตัวเดียวที่ไปซื้อ25เนี่ยว่าแม่นนะไอ้ผีบอกหนคนบอกขึ้นก็แล้วแต่ผู้ใดสิแปลไป ผีบอกหนก็เป็น25 26ตลอด เท่านั้นตัวเจ้า26ก็เป็น25แต่ถ้าผีบอกขึ้นหนคนบอกขึ้นก็ว่าทั้งสั้นก็ว่าทั้งสั้นก็แล้วแต่ นั่น กันตายไว้25ก็ได้ ว่าเรื่องที่ มันถึงแน่หรือผู้ใดที่รู้จักว่าที่ออกตัวใดบ้านั่นเรื่องที่หรอก เรื่องเรื่องข่อยฝันถ้าเขาแม่นอยู่สทเราก็เสียอยู่เราก็เสียได้อยู่ เขาข่อยฝันเนี่ยถ้าเขาแม่นนี่ก็ถือสิออก บอกคนหลายเที่ยวเด้มันสืบหลายเที่ยวเด้ ก็บอกเดียวนั่นละ เราไปเด้อตัวละ20 30 บาทก็ว่าไป10 บาทก็ว่าไปบอกผู้เฒ่าไม่ออกไม่ยัง มาว่าก็อย่าไปซื้อขันมักก็ซื้อลองเบิ้งอ่านแม่นโชคลาภลาภรวบไปลองผู้ก็ได้เท่านะ
อันนั้นเพิ่
อันบอกโยม
นฮ้องขึ้นมามันติปู่
เบี้ยโยมก็โยมหลายเด้
ปู่
โยมเป็นร้อยไปเรื่อยไปเต้าเนี่ย
บ่
โยมมาถามหลวงปู่เป็นร้อยคนไปเรื่อยไปแต่ร้อยไปเรื่อยไปเต้าเนี่ย
บ่
โอ้มาตกใจแต่ว่า โยมบ้านหลวงปู่บ้านใหญ่ ได้ตัวใดอาจารย์ได้ตัวใดผู้ใดแต่กูโอ้ยพวกยาพวกนี้ไม่ออกไม่อย่างไร
โอ้ อืม
มันบ้านใหญ่คนหลายมาทำเลย
ค่ะ
โอ้เอาเขาลองซื้อ26มันข้างล่างเด้อตัวละตัวใดว่าไปเรื่องสิ
เพิ่น ผู้ชายฮ้องมาว่าฮ้องมา26แม่นบ่ค่ะปู่
เอาบนก็ซื้อ 81
เลขออกก็เด้อ 26ว่าติ
โอ้บ่ห้องเด้อบอกเลยแล้วบ่ได้ห้องเด้อบอกมาว่าเลขออก26ข้างล่างวางแต่บ่ได้ห้องเด้อ
อ๋อจ้ะ
บ่ได้ว่าบ่ได้ห้องมาบอกเด้
อ๋อเลขออกก็เด้อ 2
ยามมาหาหลวงปู่นี่ก็
อืมผู้ชายเนาะค่ะ
เลขออกเลขออก26ข้างล่างว่างจ้ะ ถือบ่ว่างจ้ะตามหลวงปู่ห้อยบ่แล้วหลวงปู่ได้ว่างเตี้ยเอ้า บ่ถือกลับไปซื้อไว้ตัวซั่นเอ้าไปซื้อไว้จังได๋ คือว่าเลขออกแล้วซั่นได้ว่างเตี้ย เอาออกแล้วก็ถือเก่าตัวซั่น จะลืมได้แล้วซั่น เอ้ารู้ว่าเมียเกินห้วย ผู้ใดวะ แต่ว่ามันยมมาเว้า เอามาแท้เจ้าของฝันเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เรื่องแล้วมันนั่น ตีสามตีสี่แล้ว ก็ตีสี่เลยโยว่า10 นาทีว่าตีสี่ ว่า มันเปียกๆว่ะเรื่องคือ สองเที่ยเดี๋ยวที่วัดป่าบุกก็บอกกับลูกสามเที่ยเดี๋ยว มาบอกเป็นตัว สามเที่ยเลยแต่โอ้ยคอมเมนต์บ่
อืม 26นี่เป็น 66บ่ค่ะปู่
คือว่าอยากตีหลายตัวแล้วแล้วแต่ผู้ใดตีไปแล้วกูก็ว่าเพียงแต่ว่ามันก็ฟันใน26ตัวเดียวก็เป็น26ตัว เมื่อก็ตีไปหลายตัว ตีไปหลายตัวก็ตีหลายตัวเขาฝันเป็นตัวเดียวคือตัวเดียวไปเลยสินะ
จ้ะ
ไม่ต้องเอาหลายตัวเอา26ตัว62ตัวเดียวจ้ะ นั่น ไม่ต้องตีเป็นตัวอื่นตัวไกลไม่ต้องไปตี เป็นหลายตัวมันสิหลายตัวเพราะว่าเขาฝันได้ตัวเดียวมันต้องเป็นตัวเดียว เพราะนี่มันต้องมันออกตัวเดียวอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเอาหลายตัวเอา26 62เท่านั้น
ค่ะ
ไม่ต้องเอาตัวอื่นไม่ต้องเอาตัวไกลเอาตัวอื่นตัด ถือก็ถือบ่ถือก็ เลขล่างดอกว่าเว้าเรื่องเลขล่าง เลขบนของผู้ก็ซื้อ318นั่นละ381 981ไปซั่นละ81ซั่นละ81 81ไปเด่น81เลขบนน่ะ81 18 17ตัวรอง17ซื้อไว้อย่างที่17 17ซื้อไว้เพื่อวันครูวันที่16น้ำออกใกล้วันครูแต้มเดียว17ดอก
จ้า
บ่ได้ฝันดอกเลข17น่ะซื้อเดาอันนั้นมันเลขวันครูซื้อแต่ก็มันออก ห่างวันครูแต้มนึงคำออก17คนก็สิบ่ถือเพราะว่าอย่างที่คนบ่ค่อยมัก คนสิซื้อแต่16มันบ่ออกตรงกันซั่นเที่ยดอก แต่สมัยเลขหมุนมันออกตรงอยู่ ซุมื้อมันเลขพิมพ์กองกันมันบ่จับของที่บ่ออกตรงมันคู่เที่ยดอก
จ้า
มันสิมักถอยออกเที่ยเลยเห็นบ่มันออก54มันออก54คนถือประเทศไทยเบิดตัวหัน มันออก44ใกล้ๆ54แต้มเดียว ทั้งสั้นแล้ว
ค่ะ
มันมักเป็นทั้งสั้นเด้อเก่ามันมักเป็นลักษณะนั้น อันหนึ่งมาของพวก81 18 17 71เท่านั้นแหละของบน15อัน16หนึ่งบ่แม่นอยู่แล้วเพราะว่ามัน เป็นวันครู
ค่ะ
บอกตรงครับนั่น ผู้ใดซื้อ16หลวงปู่ของมูลนะผู้ว่าว่าสิ หนึ่งอาจจะมีอยู่ แต่ว่ามือ16นี่ บอกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวันครู
ค่ะ
มันจะออกไปอาจจะก็ใกล้ๆอาจ17นี่เหรอ โคโลมาสิก็ เรียบร้อยแล้วคน17พอถึงแค่คนแล้วคนซื้อแต่เก้าหลายๆ
<laughs> โคโล
917นี่ก็เรียบร้อยเลย เอาเก้าไปอยู่หลักร้อยก็จบเลยคน พอถึงแค่คนเลยเก้าเรียบร้อย
ค่ะปู่
ตายกี่ดีไอ้อัน พวกศูนย์เนี่ยหลวงปู่ว่าบ่มีหรอกศูนย์ข้างบน มันพุทธ มันมักสิมีหนึ่งมีสามไปสั่นมีหนึ่งมีอย่างอ่ะ เอ้า ขันมันออก26อีเดียวห้วย มันก็บ่แน่ละไผจะสิรู้จักว่าเลขออกตัวใด มนุษย์ในโลกอันประเทศไทยมันบ่มีผู้ใดรู้หรอกเดาไปผู้ใดดวงดีวาสนามีบุญมีมันก็ถือตลอดบ่แน่เลย โยมก็ว่า พระก็ฝันแม่นตั้งแต่ผู้ฝันแม่นอยู่ลางเที่ยฝันแม่นส่วนมากฝันแม่นนี่ใกล้มือเลขออกตัวโทรบอกโยมอยู่โคราช
อืม แม่นอยู่ค่ะปู่
อัน เจ้าไปซื้ออันเอ้าโยมบางคนก็บ่ไปศีลพ่อโตเนาะ
จ้ะ
เจ้า มาเนี่ย โยมเนี่ยก็แล้วแต่พระเจ้าล่ะแต่ว่าบ่เตือนเงิน พระเจ้าให้มา92เนี่ย เก้าแล้วกลับหัวเป็น6เดือนผู้เรื่องเสีย ห้ามหลอก26พระเจ้าก็สิถือคือกันพอผู้เก่งพระเจ้าก็สิเอา9 2 2 9 6 2 2 6สินะผู้พระเจ้าแกนเรียกก็เรียกพระเจ้าสิซึ่งสิเพราะว่าพระเจ้าว่า9 2ตัวเดียวกันนะ ลักษณะนี้ ปู่ว่าพอเขาเจ้าซื้อ
แม่นอยู่ค่ะปู่
เขาเจ้าเส้นเลขเขาเจ้าซื้อสิ
ค่ะ
29 กับ 6ตัวเดียวกันเด้อ ปฏิบัติสิ หลวงปู่เพิ่นบอกว่าคือกับเพิ่นปู่ก็ว่า9กับ9 6กับ 6แล้วหลวงปู่เป็นซั่น หลวงปู่บ่ไปว่าโอ้ย บอก29มันออก26โอ้ยบอกถือคือหลวงปู่ว่าบ่ว่าคือหมูโอ้ยบ่ถือบอก บ่ได้ไปหาพริกแพงว่าโอ้9กับ 6ตัวเดียวกัน บ่ว่าคือหมู คือ26กับ26 29กับ29 1กับ1 7กับ7ไปรอดหลวงปู่เป็น
แม่นอยู่ค่ะ
บ่ให้มันเรื่อยเปื่อยไปซั่นเอา บ่ให้มันตรงๆไปรอด
ค่ะ
มันที่ถือมันก็ถือคือเก่ามันมีบุญวาสนามันก็ถือคือเก่า บ่ต้องไปหาพักแพงเป็นเลขเจ้าหลายตัวปานนั้นโยมเพิ่นผู้บ่มีเงินมีทองก็เจ้าผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นแนวเพิ่นซื้อน้ำตัว10 บาท5 บาทเพิ่นบ่มีเงินซื้อ
ค่ะปู่
บัดนี้ก็หลายตัวหลายมันก็ ถ้าบอก เน้นเอาตัวเดียวแข็งๆไปเลย ผู้ใดมักก็ถือผู้ใดมัก เอาก็หาเลขทุกคนตัวปานนั้น ตามสอทอเนี่ยเราไปซื้อน้ำปูถือแต่ละ5,000แต่ละอย่างเราถือได้อยู่ เราบ่ซื้อหลายตัวกันสอทอซื้อตัวสองตัวนี่แหละ ซื้อน้ำจากร้อยกันแล้วว่า เอาที่เราแต่เจ้าแหละซื้อบ่ซื้อแต่เจ้าว่าให้ฟังกันเลยเศร้าเนี่ยเราอยากงานศพเลย
สลาก
สมบ่เนี่ยก็แล้วแต่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วปู่
ลอตเตอรี่มันก็สิหาพอหาได้อยู่26โทรบอกลูกน้องอยู่สมุทรปราการมื้อเช้ามึงหาเลข26ก็ได้ลอตเตอรี่ข้างล่างน่ะ
ค่ะ
บ่ได้26บ่ได้26 962เรื่องเสีย ก็ตัวเดียวกันล่ะมึง
เขาฮ้องมาว่า
ว่าสิเขาไปหา
เอ้ยเขาบอกปู่ว่าเป็นเลขล่างเลยแม่นบ่ค่ะปู่
ว่าเลขล่างออก26ว่างสิไหม
อืมผู้ชายบอกเนาะ
ผู้ชายจังมันผู้ใดโอ้จะเขา
ถูกบ่ล่ะว่าติ
บ่ถือว่าตรงบ่ว่าแล้วบ่ได้ซื้อไว้หลวงปู่แล้วสิเอาไปซื้อไว้ทำไมเอาซั่นเอาไปซื้อไว้จังได๋ก็ยังว่าออกแล้วเลขก็ซั่นได้วางสิแล้วเอา
จ้ะ
ซื้อไว้มันก็ถือเอาต่อซั่นเอาเปรียบได้วะ
เพิ่นมาบอก
หมายความว่าจังได๋
เพิ่นมาบอก
มันบอกกูพี่หลอกมาหลอกกูใช่ไหม จังได๋พี่หลอกมาหลอก ติมาตัวคือจังได๋
เพิ่นมาบอกเนาะ
บ่ มัน ก็บ่แน่ล่ะเพราะมันเคย หลวงปู่ที่วัดบ้านฝันได้เลขที่3 4เที่ยวเนี่ยวันแล้วเขาบอกตีเป็น
เนาะ แล้วมันก็ออกแม่นบ่ค่ะปู่
มันก็ออกเลย ฝันอยู่บ้านว่าเลขออก28เอาบนด้วยท่าน ห้วยมันไม่ใช่เลขว่าอยู่วัดบ้าน มือเลขออกพอดียังพระเจ้าหลวงปู่ย่างเขาไปบ้านเขาไปพ่อเขาพ่อใหญ่นึงแล้วก็เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะแล้วก็นั่งเล่นอยู่ร้านค้า มานี่ที่ออกเลขเรื่องที่ ชื่อเลข28ข้างบนในเรื่องที่ ซื้อ100เรื่องสิให้ซื้อ100 คันบ่ถือก็สิเอาเงินขึ้นให้หลวงปู่ก็เลยว่าจังซี่ดอกอาทุกขึ้นรับประกันก็เสียว่าซั่นเอาซื้อลองเบิ่งดูแล้วว่าจังซี่แล้วเราก็บ่เคยซื้อเลขตัวร้อยดอก บัดนี้โยมบัดโยมโยมเพิ่นโซ่พิสัยติ นี่แหละแฟนคลับหลวงปู่ก็เลยอันนี้ล่ะโทรมาถาม โทรแล้วโยมเพิ่นโซ่พิสัยเราเป็นร้านค้าขายของกันไอ้พวกเสื้อผ้าพวกในตลาดในพวกพิสัยล่ะอำเภอโซ่พิสัยพลพิสัยโซ่พิสัย เลยบอกว่า28ข้างบน แล้วถือ200,000เนาะ หลวงปู่ก็เลยไปซื้อ100 28ข้างบนเลขออกย้ำแรงก็ว่าเลยเขาว่า628เปอร์เซ็นต์ปฏิว่าโอ้ยเท่านั้น <laughs> เราดีใจแล้วติด100เราก็ไปให้ตัวปู่ถุงนึงก็โอ้เป็นอย่างดอกเรื่องที่เราโอ้ จังแต่ว่าก็แม่นแต่ว่าท่าน
ห้วย
หลวงปู่ติด100เดียวตลอดว่า
ห้วยบอกบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยปู่
บอกบนเลยว่านั่น28ข้างบนว่าท่านปฏิว่าวันกุฏิหลวงปู่มันมีธาตุเด้ ธาตุใส่กระดูกผู้เฒ่าพี่น้องกันล่ะเต็มออกเราคุณธาตุผู้นั้นธาตุผู้นี้เนาะ
จ้ะ
เสียงผู้เฒ่ามาบอก หลวงปู่ก็ห้วย มันแม่นดิที่ว่าเรียกออกมือเรียกออกพอดีกับย่างเขาวันตัว ไปก็แต่ว่าน้องเขาบอกให้ฟังตัว โยมอยู่โซ่พิสัยมันถือ200,000เพื่อโอนเงินมาหลวงปู่5,000หมดร้านอยู่ร้านค้าก็เลยว่าเอ้าหลวงลุงผู้ใดโอนเงินมาให้หลวงปู่5,000เนี่ยท่าน เอ้าโยมมาแต่ โซ่พิสัยเป็นตัวเลยกูเลยเอาเงิน5,000เนี่ยของเราเนี่ยมาอันเอ็ดหอละครั้ง เอ็ดหอละครั้งรุ่นใหม่เอ็ดนั่นนี่ ให้มันพอ ก็เขียนซื้อเราไว้กับ กำนันว่าป้าตัวเราก็บอกแม่นแต่ท่าน ก็บ่ได้บอก3ตัวดอกบอก2ตัว28ท่านที่ว่า ข้างบนว่าท่านว่า
อันนี้คืองวด
ไม่แม่นผู้ดอก
ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ 26 เด้อ
อันนี้งวดที่ผ่านมา
อันนี้ว่า 26ข้างล่างเด้อ
บัดนี้ว่า 26ข้างล่างเนาะ
อันนี้ว่า 26ข้างล่างเนี่ยนะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะปู่เนาะ
26 ว่าท่าน
เพิ่นก็บ่เคยมาบอกล่างเป็นบนแม่นบ่
26 ข้างล่างก็คือ 2662กันแล้ว
เพิ่นก็บ่เคยบอกว่า
เอามาจะซื้อตัวลงข้างล่าง
นะปู่
ซื้อ 2662เนาะ
ในยาของปู่นี่คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะปู่เนาะ
บนล่างไปล่างไปเลย
เพิ่นมาเว้าจั่งซี้แม่นบ่
ไม่ต้องว่าโอ้ยออกบนออกล่างต้องดอกบ่ต้องไปว่าออกซื้อบนออกล่างล่างไปล่างบนไปบนไปรถสองหกก็คือล่างไปรถ
โอ้ จ้ะ
ขันบ่บอกว่าสิเตื้อ
อ๋อ
ผีบอกคนก็ขึ้นคือ25กัน บางคนก็จะว่าผีบอกคนคนบอกขึ้นเนาะ
จ้ะ
แล้วแต่ผู้ใดซื้อ25ก็เรียกว่า หลวงปู่ก็สิบ่ซื้อดอก25ก็สิซื้อ26
ค่ะ
ผู้ใดสิซื้อ25ก็บ่ก็แล้วแต่แต่ว่าบ่ก็แล้วแต่มันก็บุญวาสนาน่ะนอตีก็แล้วจะแกเป็นแนวทางเด้อแกเขาโกบ่บังคับให้เฮาซื้อดอก
แม่นอยู่ค่ะปู่
92 แกบอกมัน
จ้ะ
เลข92แกดังแม่นบ่
จ้ะ
เลขฉันเลข92แกดังเด้
ปู่ แม่นอยู่ค่ะปู่
ป่านนี้ หามบอก92น้ำออก26นี่59เป็น6มันเนี่ย
FC เพิ่นว่ารอปู่ขอนแก่นว่าซั่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวลองเบิ่งอันนี่ล่ะว่าอันมันขึ้นเนี่ยญาติโยมก็พิจารณาเอามักก็เอาบ่มักเอาก็ฟังไป
จ้ะ ค่ะปู่
เลขเบอร์ก็บ่แน่นอนหลวงปู่ก็บ่รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์มันสิมาถือล้านเปอร์เซ็นต์ดอก บอกให้ฟังซื่อดอกของผมแต่ก็มันแม่นดอกมันสิแม่นบ่งวดนี้รวยให้นั่นล่ะตัวเดียวแข็งๆนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
2662ล่ะข้างล่าง
จ้ะปู่จ้ะ
พิจารณาเอา
ค่ะ
นั่น10 บาท5 บาทก็ว่ากันไป
จ้ะปู่
อย่าไปทุ่มเอาทุ่มเอามันเอาไม่สติเอ็ดอย่างไรมีสติ
จ้ะ
เลขเบอร์บ่นอนปากกาเอ้ยบอกปู่บอกว่าถือว่าไปปู่ก็บ่ได้ว่าบ่ได้รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ อย่างได้เลยเด้อบอกให้ฟังบอกฟังซื่อดอก
เพราะว่าฝันจังซี่มันเคยออกเนาะค่ะปู่เนาะ
บ่ได้มักก็เอา ผู้ใดมักก็เอา
จ้ะ
ผู้ใดบ่มัก ก็บ่เอาบ่เป็นหยังเอา
จ้ะ
บ่มักก็อันบ่มักก็ <coughs> บ่ต้องซื้อไปหาซื้อตัวใหม่ ลักษณะนั้น
จ้ะปู่
มันก็บ่แน่นอนดอกโลก
จ้ะ
มัน คนจนใดบอกเลขอันจากว่าเลขสิออกตัวใดจะคนดอก
จ้ะปู่
เลขสูตรเลขเสร็จเพิ่นก็เฮ็ดจังไดก็อาจารย์ใดหลวงพ่อใดให้เลขสูตรก็แล้วแต่คนนั้น อ้าวก็ให้ญาติโยมทุกคนนั่นล่ะแฟนคลับต้องโจพารวยนั่นล่ะ
จ้ะ
ลูกหลานหมู่เรื่องผู้ใดก็ตามก็ให้ มีโชคมีลาภให้อยู่ดีมีแรงความสุขความเจริญปีใหม่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองทำมาหากินเดินทางปลอดภัย <coughs> ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกคนทุกท่านนั่นล่ะเด้อ
จ้าสาธุค่ะปู่ค่ะสดๆร้อนๆเนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะสาธุค่ะปู่กราบขอบพระคุณปู่หลายเด้อค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ที่ห่วง FC เนาะค่ะค่ะปู่ค่ะการนมัสการจ้าบัดนี้ก็ ปู่ขอนแก่นเพิ่นห่วง FC เนาะค่ะ เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ค่ะมื้อนี้วันที่15เช้าวันที่15เนาะค่ะ ปู่ห่วง FC ฝันว่าอั่น ตี 3นี่ล่ะตี 3สิลุกขึ้นมานี่ล่ะ ทำวัดเนาะค่ะบิณฑบาตทำวัดบิณฑบาต ผู้ชายก็เลยมาบอกปู่ว่าเลขออกกันเด้อเลขออกกันเด้อมันบ่ได้ฮ้องดอกค่ะมาบอก เลขออกกันเด้อล่าง26ถูกบ่ ปู่ก็ว่าปู่บ่ทันได้ซื้อเนาะ บ่ถูกแล้ววันนั้นบ่ถูกก็ไปซื้อเถอะแม่ นะ ผู้ชายมาบอกว่าบ่ถูกให้ไปซื้อเถอะแม่เลขออกล่างอ่ะ26ค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้คือฝันล่าสุดเนาะค่ะ นี่ 26 ก็เลยเอา 66 ไว้นำแน่เด้อค่ะ หามันเบิ้ลเนาะ คันกลับหัวก็ 29 ค่ะ ก็เป็น 99 ปู่ว่าอย่าเขียนหลายมันหลาย ถืกก็ถืกเท่านั้นละ ปู่ว่านะ เพิ่นย้านเอฟซีเสียตังค์หลายเนาะค่ะ อันนี้ต่องวดนี่ค่ะนะ 318 นี่ ปู่ฝันต่องวดค่ะ ฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้ชายสามคนเนาะค่ะ แล้วก็เด็กอยากกินลาบปลา ปู่ก็ไปปีนขึ้นไปจับปลา มาฟักลาบให้เด็กน้อยกินเนาะ ปู่ก็ตี 318 38 18 เนาะค่ะ 50 นี่ 05 เนี่ย ปู่ว่า ปู่ก็บ่ค่อยชอบแล้วล่ะ ปู่ว่า อันนี้สิเอาก็เอา บ่เอาก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ บัดนี้อัน ถัดมาอีกเนาะค่ะ ปู่ก็มาฝันว่าเด็กน้อยโยนเหรียญให้ เหรียญ 50 สตางค์กับเหรียญ 20 สตางค์ขี่กันอยู่เนาะค่ะ เนี่ย แต่ปู่ว่าเป็น 70 คันเอามารวมกันเป็น 70 เนาะ เหรียญ 50 ตังค์กับเหรียญ 20 ตังค์ ให้ไปซื้อขนมให้แน่เนาะ บัดนี้ปู่ก็มาฝันอีกว่าได้ยิงปืน .38 ค่ะ 038 เนาะ ได้ยิงปืน .38 ก็เลยเขียน 038 แล้วก็ 3883 ก็มาตรงกับจับปลาแต่แรกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฝันล่าสุดก็คือเมื่อคืนนี้ วันที่ 15 เช้าวันที่ 15 เนาะค่ะ มื้อนี้ ก็คือ เลขออกแล้ว 26 ก็กัน 66 ไว้นำเนาะค่ะ 26 29 99 ค่ะ ก็อย่าลืมกลับนำเนาะค่ะเนาะ เอา ให้มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนค่ะ ฟ้าวเอามาลงให้ปู่ ฟ้าวโทรมาบอกเนาะค่ะ ย้านเอฟซีบ่ได้เนาะ เพราะปู่เป็นคนฝันแม่นค่ะ คันนัยยะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ปู่ฝันนี่สิออกเด้ค่ะ ที่ผ่านๆ มา ก็คือจั่งปู่เพิ่นเว้านั่นล่ะ อยากให้มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อ เอฟซีที่กดไลค์กดแชร์ให้ ให้ถืกรางวัลที่ 1 ให้ถืกรางวัลใหญ่ๆ เด้อ ซื้อตัวใดก็ให้ถืกเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภไปกับปู่ขอนแก่นเนาะค่ะ ให้ถืกรางวัลใหญ่ๆ ให้รวยๆ ค่ะ ผู้ใดรวยแล้วก็ให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นอีกเด้อค่ะเด้อ เฮงๆ ปังๆ มันๆ สู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ